คนถามครูมาดามปุ้ยนะคะ ว่าครูมาดามปุ้ยทำไมชีวิตครูมาดามปุ้ยถึงได้ดูดีจังเลย มีบ้านมีรถมีทุกอย่างครูมาดามปุ้ยจะบอกอย่างนี้นะคะ ทุกท่านค่ะเพราะว่าครูมาดามปุ้ยไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้แบบใหม่ๆ ครูมาดามปุ้ยก็จะเรียนรู้ แล้วครูมาดามปุ้ยก็ชอบจดค่ะทุกคนค่ะอย่างเช่นเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาณ ปัจจุบันในโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่แหละค่ะครูมาดามปุ้ยก็ทำไม่เป็นเหมือนทุกๆคนเลยทีเดียวนะคะ แต่ครูมาดามปุ้ยบอกว่าฉันก็มีสองตาสิบนิ้วนะคะหนึ่งปากสองหูหนึ่งจมูก ทำไมฉันจะทำไม่ได้ทำไมฉันจะรวยไม่ได้ คนอื่นเขาก็มีแบบฉัน แล้วทำไมเขาถึงรวยได้ เกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาเรียนรู้ วันนี้ถ้าใครอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนครูมาดามปุ้ยแล้วก็ทักมาถามครูมาดามปุ้ยได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ครูมาดามปุ้ยเรียนรู้เรื่องอะไร พลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ ทุกท่านค่ะทำให้ชีวิตครูมาดามปุ้ยนี่สวยหรูหน้าตาสวยงาม มีเงินมีทอง กองท่วมหัวณบัดนี้นะคะ ทุกท่าน